วันนี้ที่โรงเรียนวัดราชาธิวาสเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกณรงค์พันธ์ จิตต์แก้วแท้เป็นผู้เชิญอาหารพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประกอบด้วยข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงหมูกรอบบะหมี่แห้งข้าวขาหมูไข่พะโล้ขนมโดนัทและน้ำดื่มพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนครูและเจ้าหน้าที่โรงเรียนวัดราชาธิวาสจำนวน 890 คน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 การได้รับพระมหากรุณาธิคุณยังความปลื้มปีติแก่ครูนักเรียนและบุคลากรเป็นล้นพ้น สำหรับโรงเรียนวัดราชาธิวาสก่อตั้งเมื่อปี 2446 ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ปัจจุบันเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6